การรับขันธ์ห้า คือพิธีกรรมแห่งความเชื่อ เชื่อว่าเป็นการรับครู รับของศักดิ์สิทธิ์ เพื่อเปิดทางสู่โชคลาภ อำนาจและความสำเร็จ แต่หากรับโดยมิรู้แจ้ง สิ่งที่ได้อาจมิใช่พร บางคนเชื่อว่าหากมิได้บูชาให้ดี อาจพบเคราะห์กรรม มีคนเล่าว่าเมื่อรับขันธ์ห้าจากครูที่ไม่ดี ทุกคืนต้องฟังเสียงบางอย่างเดินอยู่รอบบ้าน หรือบางคนเห็นเงาในมุมมืดที่ไม่เคยเห็นมาก่อน แท้ที่จริงแล้ว ขันธ์ห้าในพระธรรม คือรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ หาใช่เครื่องบูชาที่จะรับมายึดเป็นของตนไม่ ในพระพุทธศาสนา สอนให้ละไม่ได้สอนให้ยึด สิ่งที่ได้รับคือความเชื่อ หากรับด้วยความกลัว กลัวว่าจะประสบเคราะห์กรรมหากไม่ทำตาม อาจถูกผูกมัดด้วยสิ่งที่มองไม่เห็น หรือหลงไปกับความเชื่อที่ไม่ถูกต้อง สุดท้ายพึงระลึกไว้เถิดว่า ความเชื่อไม่ควรหูหนวกตาบอด อย่าให้จิตตกเป็นทาสของสิ่งที่มองไม่เห็น รับสิ่งใดต้องระวัง มิใช่เพียงเสน่ห์อำนาจ แต่มันคือพันธะที่อาจนำไปสู่นรกที่ซ่อนอยู่ พระพุทธศาสนาไม่ใช่เรื่องไสยศาสตร์ แต่คือหนทางแห่งปัญญา ศรัทธาต้องมีปัญญากำกับเสมอ